สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:10 น.ครับพี่น้องมานั่ง ทางฟังน้ำอีกแล้ว <laughs> เป็นยังไงเงียบ <laughs> เงียบเป็นเรื่องปกติ มิดซิลี <laughs> มิดซิลี ทุ่นของเรา อ๋อยังเรียงกันอยู่ดีเลย เอาบรรยากาศมันนี่เปลี่ยนบรรยากาศมาทางผีใหม่ คุณเป็นฟังของบันไฟสอ ที่จริง ตัวนี้กับตัวนี้อันเดียวกันเลยเนาะ ฟังนี่ กับฟังอันเดียวกัน อู้ ปลาอะไรน่ะ ฮะ ปลาดุกเนาะ ไม่ต่ำกว่า5 โล 6 โลด้วยนั่น
Wow.
โอ้ รถฟอร์จูเนอร์ก็จะเป็น66ยังเป็นยังหรอ <laughs> ฟอร์จูเนอร์คันนี้ บดินบดันเลยทั้งนั้น ปิดซีดีไหนมาตัวเดียว ไก่ฟางโพดมั่งตัวนั้น นี่ ได้ปลาสร้อยมาหนึ่งตัว แล้วก็เงียบไปเลย หลังจากที่ห่างหายไป ได้โดน เติบอยู่ครับ ห่างติดงานศพพี่ชาย นี่ก็เดี๋ยวมาเฮ็ด คลิปอีกเทีนึงครับ หลังจากที่เลิกจากงานศพพี่ชายแล้ว โอ้ จะตกไหมนี่ฝนนี่ ไม่ตกมา2 วัน 3 วันแล้วนะ2 วัน 3 วันแล้วนะฝนน่ะ ห่างหายไปน่ะ ยังเฉยอยู่เลยทุ่นตัวนั้นน่ะ ลำอะไรสีนี่นี่
ปลาร่วม
ปลารวม ปลารวม รวมกับอะไร <laughs> โอ้ปลามันจะลาบได้นั่นทั้งนั้นโอ้เอาอีหลีนะ ได้บ่นอได้ขึ้นบ่นอ ฮะ <laughs> โอ้ ตีใส่ปลามันจะลาบเนาะวันนี้เนาะ เอาลองมึง โอ้ยลมเย็นดีพี่น้องเลย ลมเย็นสบาย
เป็นบ่เนาะ
กินเป็น แต่มันจะมีมากินในเฮาบ่ตอนนั้น มีแต่ปลามันไม่เคยได้กินเนาะ
มันร้อนอยู่
มันดูมันมีแต่ปลาซิว
ใส่หม้องมันดูเลย
มีแต่ปลาซิว ปลาซิวกับปลาขี้เดือดมันเต็มอยู่
ที่
ปลากระดีเอาจะเอาไปทำอะไร
ทอด
ฮะ
ตัวใหญ่เลย 3 นิ้ว
ตัดหัวออกทอดเลยนะ
เนี่ย
มิดมากเลยมิดจิลี่เลย ทิ้งไปก่อนมันนั่นละ ลองมึง หามีปลาขี้เดือดมากิน หามีปลาขี้เดือดเขาเอาเขามาใกล้ๆปลาผักบุ้ง
ถ้าติดปุ๊บแสดงว่า มีคนมายาลา
เอาเขามาอีก
ใส่ โทรศัพท์ใส่นั่นล่ะ
เวลาเอาขึ้นนะ <laughs> มัน วัดขามบ่ท่านนะ
ว่างที่มือที่เข้าเขาไปกัดไทย
ฮะ
เขาไปกัดไทยใช่ นี่บอก
กัดในกุดนี่หรือมั้ง
มันไปรับ
แม่นหรอวะ เดี๋ยว ถ้าไงติงกัดคือกันล่ะ เอาไปต้องไปกัดไก่ดอก เอากัดทางนี้ละนี่ กัดในป่านี่ละนี่ นี่ไหมนี่ สบาย อุ้ย เงียบมากเลย ทุนตัวนั้นดิ โอ้เราปลาน่ะ แตกเนาะ มิจิรีเลย หลังจากที่เปลี่ยนเหยื่อไปอีกแล้วหนึ่งชุด โล่ง โล่งโปร่ง ปูนเบื้องมันบ่อนน้ำกลนเต็มเลยผลปลาซิว มันบ่อนน้ำกลนเฮา บัดนี้เฮาต้องเอาเส้นหาแล้วนี่ เอามองเส้นหามาตีเอาปลาซิวแล้วนี่ เอาเส้นหาบัดนี้ อุ้ย อะไรของเขาดอก มิดกิรีเลยมันนี่ โอ้ไม่แหลกยางคือว่าไม่แหลกลงไปใส่เลยปลาดุกไอ้ปลาสอยตัวนี้ไง ตีไปตีมาจังได๋จัง มิดซีรี โอ้จรวด โอ้โหกาย <laughs> ปิดไหม สนามเด็กเล่นปิด หลังจากที่เงียบมาแล้วก็พากันเปลี่ยนเหยื่อ คนละชุดสองชุดครับ แต่ก็ยังเงียบอยู่ดี
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
สงสัยมัน แขมันไล่ปลาแถวนี้ไปแล้วนี่ พูนแขมันบ่อนแล้ว <laughs> เอาปลาโลมาก็ได้เด้อปลาโลมาก็ได้ ครับหลังจากที่รอเป็นเวลาแบบโดนเติบแล้ว ยังมัวท่านเห็นปลามาเพิ่มจักโตเลย คือค่อยๆมาหมานบ่นั่น เอา <laughs> นึกว่าแต่หมาน บ่เห็นปลามาจากโตเลยพี่น้องเลยบัดนี้ สงสัย เพิ่นพากันเขานอนหมดแล้ว ปลานี่ เพิ่นหิวนอนแล้ว เพิ่นพากันเขานอนหมดแล้วไปเที่ยวมาได้บุปลากระได ไว้พอกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาแก้ตัวใหม่ มื้อนี้บ่คือดอกได้ตัวเดียว อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี่แหละ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน โชคดีสวัสดีครับ